ส่วนของกลมป้องกันและมันเทาสาธนรณภัยครับก็จําเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนล่วงหน้าในการแจ้งเตือนพื้นที่ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักที่อาจจะทําให้เกิดทั้งน้ําป่า แล้วก็น้าไหลล้นตลิ่งตามมาได้ครับโดยเฉพาะในพื้นที่อําเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายรวมไปถึงที่อําเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูร์ครับที่จําเป็นจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ขณะเดียวกันครับถ้าไปดูสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่แถบลุ่มภาคกลางครับผลจากการระบายน้ําออกมาจากเขื่อนเจ้าพยาก่อนหน้านี้ก็ส่งผลกระทบตามมาในหลายๆพื้นที่อย่างน้อยๆ8อําเภอของจอังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ต้องเจอกับปัญหาน้ําท่วมขังสูงครับโดยล่าสุด ตอนนี้ที่อำเภอเสนาปริมาณน้ำจากแม่น้ำน้อยซึ่งรับน้ำต่อมาจากแม่น้ำเจ้าพระยามีระดับสูงขึ้นมาอีกประมาณ2-5เซนติเมตรแล้วก็มีน้ำไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเสนาถนนธรรมสิทธิ์เสนาตั้งแต่เชิงสะพานสี่แยกตลาดบ้านแผน่นไปถึงที่วัดกระโดงทองระดับน้ำสูงเฉลี่ย20-30เซนติเมตรรถยนต์กับรถจักรยานยนต์สัญจรผ่านไปมาด้วยความยากลําบากแต่รอบนี้ ไม่มีรายงานน้ำเข้าท่วมที่โรงเรียนราชบรุงศินเพราะว่าพื้นที่โรงเรียนสูงกว่าระดับถนนประมาณ1เมตรทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตเทศบาลเมืองเสนาต้องไปสร้างสะพานไม้แบบสําเร็จรูปเป็นระยะทางประมาณ1กิโลเมตรให้เชื่อมต่อไปอยังโรงเรียนและที่วัดกระดงทอง เพื่อให้นักเรียนที่วันนี้ต้องเดินทางไปสอบปลายภาคสามารถใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรได้ตามปกติแล้วก็เป็นการช่วยให้ชาวบ้านกับพระสงฆ์สามารถเดินทางออกมาในพื้นที่ภายนอกที่ไม่มีปัญหาน้ำท่วมได้ส่วนที่ตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ริมน้ำโดยเฉพาะที่มัสยิดดารุสสุนะซึ่งอยู่นอกแนวขันกั้นน้ำด้วยก็ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่สูงขึ้นต่อเนื่องกระทบกับการใช้ชีวิต และกระทบต่อการปฏิบัติศาสนากิจของคนในพื้นที่หนึ่งในชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมเกือบถึงระดับเอวครับเล่าว่าต้องเดินลุยน้ำไปทำงานทุกวันและจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์เพราะว่าถ้าไปดูระดับน้ำในแม่น้ำชั่วพญาตอนนี้ยังมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่อง ส่วนที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทครับมีรายงานบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมทั้งหมด3ตํตำบลรวมแล้วกว่า200หลังโดยเฉพาะที่ชุมชนวัดมะปรางตำบลโพนางดำออกทางเทศบาลต้องนำดินไปเสริมความสูงของคันกั้นน้ำให้สูงขึ้นอีกประมาณ1เมตรเพื่อรองรับระดับน้ำที่จะสูงขึ้นหลังจากนี้จากฝนที่ตกหนะักแล้วก็เป็นการป้องกันพื้นที่โบราณสถานสำคัญอย่างวัดมะปรางแล้วก็ชุมชนที่อยู่โดยรอบ โดยคาดว่าคันดินที่เสริมขึ้นมาก็จะช่วยรองรับการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพยาที่อยู่ในอัตราได้ถึง2,500ลูกบาทเมตรต่อวินาทีได้ในช่วงเวลาที่สถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพยาปรากฏว่ามีน้ำไหลเข้าเขื่อนเพิ่มขึ้นครับ โดยการไปตรวจสอบที่จุดวัดน้ํา42หน้าค่ายเจิรับประวัติในอําเภอเมืองนครสวรรค์วัดได้ในอัตรา2,312ลูกบาทเมตรต่อวินาทีแต่ว่าทางคขืนเจ้าพระยายังคงอัตราการระบายน้ําเอาไว้ที่เท่าเดิมก็คือที่2,200ลูกบาทเมตรต่อวินาทีติดต่อกันมาเป็นวันที่5แล้วเพื่อให้สอดรับกับปริมาณน้ําเหนือและเป็นการสร้างพื้นที่ว่างในลําน้ํารองรับน้ำที่จะไหลามาจากทางตอนบนของประเทศแล้วก็ฝนที่จะตกหนักเพิ่มขึ้น ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอกงไกรราชจังหวัดสุขโขทัยครับก็มีรายงานน้ำท่วมขังหลายตำบลอย่างเช่นที่บ้านหนองโนนหมู่8ตํตำบลกกไกลนอกอำเภอกงไกรราชซึ่งอยู่ในเขตบางระกรรมโมเดลระดับน้ำก็สูงขึ้นครับครอบคลุมพื้นที่กว่า12,000ไร่ชาวบ้านประมาณ20หลังคาเรือนอยู่ในสภาพติดเกาะอาศัยเรือหางยาวในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านแทนชาวบ้านบางส่วนบอกว่าปีนี้ พื้นที่นาข้าวถูกน้ําท่วมขังมานานเกือบ2เดือนแล้วต้องขาดทุนจากการลงทุนทํานาไปสองรอบเหลือเงินไม่มากไม่พอที่จะนําไปใช้นี่จึงอยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาช่วยเหลือในการผลักดันราคาข้าวให้ได้อยู่ที่ประมาณตันละ8,500ถึง9,000บาทเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบ ทีนี้พอพูดถึงโครงการบางระกรมโมเดลที่จังหวัดพิษณุโลกครับก็มีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากน้ําท่วมสูงไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ตามปกติเช่นกันมีรายงานผลกระทบตามบ้านเรือนถนนพื้นที่การเกษตรที่ตําบลท่านางงามอําเภอบางระกรมเพราะว่าหลายจุดเจอกับปัญหาน้ําท่วมขังมานานหนึ่งเดือนแล้วเด็กหลายคนต้องหยุดเรียนเพราะว่าการเดินทางในพื้นที่ค่อนข้างจะยากลําบาก ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทานเปิดเผยว่าทุ่งบางระกรมคอยทำหน้าที่เป็นพื้นที่แก้มลิงเพื่อหดวงน้ำจากลุ่มน้ำยมโดยตอนนี้มีการกักเก็บน้ำโอนไว้แล้วประมาณร้อยละ9จากความจุขณะที่แม่น้ำยมในจังหวัดพิษณุโลกในจุดที่ไหลผ่านก็มีรายงานน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่2อําำเภอทั้งที่อำเภอวังทองกับอำเภอบางระกำซึ่งถ้าไปตรวจสอบระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านตำบลบ,บางระกำ ระดับน้ําถือว่าสูงกว่าระดับตลิ่งเกือบ<ๆ>เกือบ3เมตรแล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าน้ําจะสูงขึ้นหลังจากนี้ได้อีกด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับวันนี้ได้มีการส่งข้อความแจ้งเตือนผ่านระบบเซลล์บอร์ดแคสต์แจ้งเตือนผลกระทบจากแม่น้ำสายที่จังหวัดเชียงรายใกล้ล้นตลิ่งจึงขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมน้ำทั้งที่ชุมชนสายลุมจอยชุมชนเกาะทรายชุมชนไม้ลุงขน ชุมชนเหมืองแดงในอำเภอแม่สายคอยเฝ้าระวังภาวะน้ำล้นตลิ่งแล้วต้องคอยดูแลกลุ่มเปราะบางอย่างใกล้ชิดทั้งผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงขณะเดียวกันครับยังมีการส่งข้อความแจ้งเตือนผู้ที่อาศัยอยู่ในอีกจุดหนึ่งครับก็คือที่แม่น้ำป่าสักในอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากที่มีรายงานฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่แล้วก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักในจุดที่ไหลผ่านตำบลตาดกลอยอำเภอหล่มเก่า มีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องใกล้ล้นตลิ่งซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมน้ำใกล้กับลำน้ำสาขาและพื้นที่ลุ่มต่ำได้โดยเฉพาะที่ตำบลศิลาและตำบลตากกลอยอำเภอหลวมเก่าจึงขอให้คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงในช่วงเวลานี้ยกข้าวของขึ้นที่สูงพร้อมกับดูแลกลุ่มเปราะบางคอยติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ วันนี้ทางรองเลขาธิการสํานักงานทรัพยากรน้ําแห่งชาตินายภัยทุ์เก่งการช่างเปิดเผยหลังการประชุมติดตามสถานการณ์น้ําว่าที่ประชุมได้ติดตามการเคลื่อนตัวของพายุไต้ฝุ่นรากาซานะคะที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามจากการประเมินของพายุลูกนี้จะไม่รุนแรงเท่ากับพายุวิภาค่ะเพราะว่าช่วงที่เกิดพายุรกากาซาถือเป็นช่วงรอยต่อนะคะระหว่างฤดูฝน กับฤดูหนาวทาให้มีมวลอากาศเย็นเข้ามาเป็นตัวช่วยค่ะฝนจะตกหนักได้ในช่วงของวันที่26ถึง27กันยายนี้ปริมาณฝนที่ตกลงมาค่ะน้ําจะไหลเข้าเขื่อนสิริกิตและเขื่อนภูมิพลเป็นหลักนะคะซึ่งทั้งสองเขื่อนนี้ยังมีพื้นที่ว่างพอสามารถรองรับปริมาณน้ําเพิ่มได้เพราะว่าได้ระบายน้ําก่อนหน้านี้เนี่ยเตรียมความพร้อมเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว ทำให้ขณะนี้ค่ะการระบายน้ําในเขื่อนสิริกิจที่จากเดิมระบ,บายอยู่ที่20ล้านลูกบาทเมตรต่อวันนะคะก็สามารถลดการระบายน้ําเหลือ10ล้านลูกบาทเมตรต่อวันค่ะในขณะที่เขื่อนภูมิพลก็สามารถลดการระบายน้ําจาก10ล้านลูกบาทเมตรต่อวันเหลือ5ล้านลูกบาทเมตรต่อวันนะคะ สำหรับพายุไต้ฝุ่นรากาซาหลังจากที่เคลื่อนเข้าสู่เวียดนามแล้วจะทำให้มีร่องความกดอากาศพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างค่ะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีฝนตกบริเวณใต้เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิตอยู่บ้างนะคะแต่ว่าผลจากการลดการระบายน้ำ ทั้งที่เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิตท์ทให้ยังจะสามารถบริหารจัดการน้ําในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาได้ค่ะก็ยังจะสามารถคงการระบายน้ําของเขื่อนเจ้าพระยาเอาไว้ที่2,200ลูกบาทเมตรต,ต่อวินาทีได้นะคะขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าสถานการณ์จะไม่เหมือนกับเมื่อปี2,554ค่ะเพราะว่ายืนยันได้จากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะที่พบว่าพื้นที่ทุ่งรับน้ําที่รวมไปถึงเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิต์ยังมีพื้นที่ว่างเพียงพอสามารถ รองรับน้ำได้เพิ่มเติมอีกค่ะ ส่วนพื้นที่ลุ่มน้ำชีมูลในจังหวัดอุบลราชธานีแนวโน้มของมวลน,น้ำนะคะจะไหลผ่านสูงสุดประมาณ2,600ลูกบาท์เมตรต่อวินาทีค่ะแต่ว่าในบริเวณพื้นที่เหล่านี้เนี่ยสามารถรองรับน้ำได้มากถึง3,200ลูกบาต์เมตรต่อวินาทีนะคะโดยทางจังหวัดอุบลราชธานีและกรมชลประทานได้ทำขันกั้นน้ำเพิ่มขึ้นค่ะเพื่อจะป้องกันน้าท่วมเอาไว้แล้วนอกจากนี้ก็มีแผนเร่งระบายน้าเพิ่มที่เขื่อนอุบลรัฐด้วยนะคะทาให้ สถานการณ์น้ําที่ลำน้ำําชีอาจจะมีน้ําท่วมขังในจุดลุ่มต่ําอยู่บ้างค่ะเพราะว่าเขื่อนอุบลรัตน์นั้นเป็นเขื่อนที่จะมีน้ําไหลเข้าตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะซึ่งในภาพรวมค่ะถ้าหากว่าผ่านพ้นช่วง7วันอันตรายในช่วงของรอบสัปดาห์นี้ไปได้คาดว่าวันที่15ตุลาคมนี้ค่ะสถานการณ์ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในทุกพื้นที่ลุ่มน้ําของภาคกลางค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง16ด้วยค่ะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามร,มรับชมรายการข่าวสดๆรวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ